สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตึก เอแจ้งลังหัวเลย
เกือบไม่ทันพระ <laughs> บรรยากาศยามเช้านี้พี่น้องท้องฟ้าโลกโปร่งเลย เห็นข่าวกทมน้ำฝนตก กันหนักไม่พัดมาทางนี้มั่งเลย <laughs> พี่น้อง ก็ เช้านี้ สดชื่นแจ่มใส สูดออกซิเจนหายใจเข้าลึกๆ แต่ละวันวันใหม่ก็มา เร็วๆทุกวันพี่น้องนะแป๊บๆก็หมดวันนะแป๊บๆก็หมดวัน ทำอะไรต้องมีอะไรก็ยังไม่ทันนะทันการเลยพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับได้ดูชม คลิปใส่บาตรมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับสะสมวันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ